ตัวน้อยขา ขานี้ไปข้างบนด้วยลูกเด้อถวายสังฆทานข้างบน มีพระหลายรูปอยู่นะลูกนะ ทำบุญเด้อ ครับขึ้นไปไม่ยากลูกหล่ะ ยางขึ้นไปถอดรองเท้าเขาข้างในเลย <laughs> โอเคนะลูกนะ you understand โอเค ขอบใจขอบใจเด้อ พวกนี้ไม่ได้ใส่บ้านโถ คนน้องทาบเราอยู่บ้านไหนคะ กุดงิ้วเอาอยู่นี่ตัวนี้ ในทางนี่นะ สะพานถมเอิญเดบอกเฮ้ย ว้าว โอเคได้ลูกนะ ขอบคุณนางสาวมณีรัตน์จันเจียม พร้อมครอบครัว สำโรงทาบ100 บาทโอเคนะลูกนะ
อะไร จับหมุนรอบตัว จะไปนู่นกันเหรอ ใช่ว่านี่ จะไปนู่นกันเหรอ เดี๋ยวไปนู่นก่อน
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ห้องน้ำอยู่นี้
อิสระพร
ห้องน้ำ
ครับ จากราศีสาย20 บาทโอเคแล้วนะ
มีห้องไหนมีถ้ำ
มีสวยจ๋าน้ำมันไม่ใส่ลูก ยโส โอเคเนอะ ครับลูกหลานจากยโสธร นะลูกนะ
นี่ห้องน้ำ
เพื่อนโอเคนะลูกนะ ขอบคุณกระน้ำใจของเราเรื่องหนาเด้อ พูดพระเอกเข้ากำลังเขียนอยู่มาพระเอกตัวน้อย
อืม เอาละ
นะครับ พุทธังมีสติปัญญาอันเลิศธรรมังให้เด็กเป็นคนประเสริฐลูกเด้อ สังขังให้เลิศด้วยสติปัญญานะลูกนะ ครับมาทำบุญเสริมมาเติมไว้ลูกน้อยจ๋านะครับเขียนลงตัวนี้ก็ได้นะลูกนะ
ก็
นี่เธอมาถึงเขียนใหม่ก็ได้ ศรีสะเกษพ่อแม่ กันทรักหมอโอเค แม่พี่น้องผมเมิดนะคะ
เสียงไทยนะ
ผู้เงินนี่นะโอ้ตำบลมีเงินตัวนี้ ขอบคุณขอบคุณนะลูกนะ กับนายจักริ บุญอะไร บุญระดับ โอเคนะ
หมดแล้ว อืม
โอเคนะ
โอ้เดี๋ยว
จากมหาสุรินทร์ 20 บาท ขอบคุณขอบคุณนะครับ 20 บาท นางสาวศศินิกร ฤาษีจาก 20 บาท นางสาวไทย 20 บาทครับ เด็กหญิง พรที่ออน แจกลูกเหรอ จากน้ำเที่ยง 20 บาท โอเคนะ ช่วยกันเอานำสกุลก็ดี ถ้ามีส่วนผิดอยู่ใกล้มาบอกด้วยนะ ขอบคุณขอบคุณกับน้ำใจสาธุชนคนใจบุญของเรา นะครับ จากคุณเอกชัยเด้อ
มาแล้วมาแล้ว
นะครับ ไทย ระยองนะครับ
ที่ไอ เป็นแห้งเหรอ
ขอบคุณขอบคุณนะ ช่วยกันตามมาเป็นกระสีเด้อ
ก็นี่ไงก็พาดูอยู่นี่
คงจะยา
เหรียญปะ
ธรรมะนะ อย่าลืมนะบุญในทุกคืนนะ ครับเป็นเงิน 80 บาทนะ เลี้ยงสัตว์เลี้ยงสัตว์